ในตอนที่สามนะครับเราจะมาทำความรู้จักเครื่องมือนะครับในส่วนที่เป็น VBO นะครับ Piping Pro สาม นะครับอ่ะคลิกไอคอนนี้เลยครับปึ๊บ ก็จะขึ้นว่า VBO PIPING Pro สามจุดศูนย์จุดสิบเอ็ด นะครับก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้ครับนะ ก็จะเจอนะครับโอ้โหไอคอนเยอะเลยนะครับอ่ะเรามาดูทีละตัวแล้วกันนะ ตัวแรกนะครับเรียกว่า collection นะครับ นี่เวลากดตรงนี้ปุ๊บจะมี collection กับ branch นะครับ collection ก็คือไอตัว library ต่างๆคือท่อแบบอะไรอุปกรณ์ต่างๆอ่ะท่อลมท่ออากาศท่อ พี วี ซี ท่อ เอช ดี พี อี รางระบายน้ำอะไรแบบนี้ครับก็เรียก collection นะครับซึ่งแต่ละ collection นั้นเวลาเอามาประกอบกันแล้วนะครับมันจะกลายเป็นชิ้นงานขึ้นมาซึ่งมันจะมีสาขาต่างๆเรียกว่า branch ครับซึ่งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารู้ตรงนี้กันว่ามันมี collection กับ branch นะครับไอตัว collection ตรงนี้ครับโดยปกติที่นะครับเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลย ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มีอะไรเลยครับคือโปรแกรม VBO เนี่ยไม่ได้ให้อะไรมาเลยตอนแรกครับเราต้องโหลดเองครับเราต้องสร้างเองครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเครื่องมือก่อนนะว่าเราจะโหลดยังไงเราสร้างยังไงนะครับ คำสั่งนี้นะครับเรียกว่า in model in model คืออะไรนะครับอันนี้ยังไม่ต้องยุ่งนะครับเพราะว่ามันคือต้องต้องมีการสร้างโมเดลก่อนนะมาถึง in, in model ได้ให้เรามาตรงนี้ครับคำสั่งนี้ครับเรียกว่า example นะครับ example example คืออะไรครับก็คือตัวอย่างแล้วกันนะครับเอาแบบตรงประเด็นไปเลยครับ example คือตัวอย่างที่มีให้ครับเรากดตรงนี้ครับ example มันก็จะให้เราไปดาวน์โหลดนะครับก็จะมี imperial กับ metric นะครับ imperial เนี่ยก็หน่วยเป็นนิ้วอะครับนะถ้าใครเป็นนิ้วก็หน่วยนิ้วครับนะก็จะมี metal duct กับ metal pipe นะครับ ถอยหลังมาก็จะ metric ครับ metric นี้คือหน่วยที่เราคุ้นเคยกันดีนะหน่วยเมตรนะครับนะหน่วยกิโลกรัมอย่างเงี้ยครับนะกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมี drainage system นะอันนี้เป็นระบบระบายน้ำนะที่เป็นท่อคอนกรีตนะครับที่มี manhole ด้วยนะ example metal นี่คือท่อเหล็กครับ อันนี้ rectangular duct ครับก็คือท่อระบายอากาศที่เราไปตามรถ เอ็ม อาร์ ที เดินห้างอย่างเงี้ยก็จะเห็นท่อเหลี่ยมๆนะครับเป็น duct นะอยู่อยู่ข้างบนหลังคา โดดบนบนใต้ฝ้าหรือบนฝ้าที่เรามองเห็นเข้าไปครับนะโครงหลังคาที่ไปเดินห้างที่เห็นบ่อยนะครับเรื่องพวกนี้นะครับต่อไปครับ example trunking อันนี้เป็นงานไฟฟ้าแล้วก็ พี วี ซี class แปดจุดห้า โอเคผมจะลองทดลองดูที่ พี วี ซี class แปดจุดห้า นะดับเบิลคลิกครับ เมื่อดับเบิลคลิกแล้วเห็นไหมครับเราก็จะมี เนี่ยครับ collection เนี่ยก็จะมี ตัว พี วี ซี class แปดจุดห้า ขึ้นมาครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ นะซึ่งเราก็สามารถจะเอามาใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ branch ยังไม่มีนะเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง branch ยังไม่ได้สร้างนะครับ branch ยังไม่มีครับ สังเกตได้เวลากดปุ๊บจะขึ้นสีแดงนะ แดงที่ branch อันนี้เป็น collection เห็นไหมครับปรับได้เลือกได้นะครับนะอ่ะโอเคครับต่อไปครับคำสั่งต่อไปครับบริเวณนี้ครับเรียกว่า collection editor คือถ้าเราอยาก edit หรือแก้ไขเองครับ กดตรงนี้นะเขาเรียกว่า collection editor มันก็จะให้เราขึ้นหน้าต่างแก้ไข ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเรียนรู้ครับ เราสร้างเองได้แก้ไขเองได้ วิธีการสร้างหรือแก้ไขครับ ให้มาที่คำสั่ง collection editor ครับ โอเค เดี๋ยวผมอธิบายภาพรวมก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไงสำหรับคนรู้ตัวคนที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้งานเดี๋ยวมาต่อคลิปที่สี่จะเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับ ก็จริงๆ VBO PIPING Pro เนี่ยมันมีเวอร์ชันสองมาแล้วไง คนที่ใช้อยู่ก็อาจจะพอนึกภาพออกว่าเป็นยังไงนะครับนะครับ ส่วนนี้ครับเรียกว่า apply to selection apply to selection ก็คือการที่เราลากเส้นขึ้นมา แล้วเราก็เอานะครับ collection ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้แหละมาครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมลากเส้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้น make group นะครับ ครอบทั้งหมด คลิกขวา make group ต้อง make group นะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราเลือก make group แล้วครับ เราออกคำสั่งเลือกท่อครับยกอย่างเช่น เลือกท่อ เก้าสิบ แล้วกดตรงนี้ครับ กดท่อก่อนนะ กดเส้นก่อนนะ กดเลือกท่อแล้วกดตรงนี้ครับ apply เห็นไหมครับว่าเราจะได้ขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่งเราเปลี่ยนได้ครับเป็น หนึ่งหนึ่งสี่ apply หรือกลับไปเป็นท่อ สี่สอง apply นี่คือหลักการง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะ apply ได้เลย อย่างง่ายได้ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะโดน apply เข้าไปนะครับ อันนี้คือเบสิกง่ายๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเจาะลึกทุกคำสั่งตัวอีกทีนะครับนะอย่าอย่าอย่าเครียดนะครับ ไม่อะไรมากนะครับ เราเข้าใจทีละเริ่มต้นนะครับนะง่ายๆก่อนนะครับนะโอเค เราเห็นอะไรบ้างครับ เห็นนะครับคำสั่งเรียกว่า example load มาใช่ไหมครับ แล้วก็ edit ซึ่งเรายังไม่แก้ไขนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงครับ แล้วความหมายคืออะไรครับ เราก็แค่ลากเส้นจึ๊บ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 อย่างนี้ถูกไหมครับ คลิกรัวเลือกทั้งหมดครับ คลิกขวา make group จากนั้นมาก็กดนะครับ เลือกท่อนะครับ พี วี ซี นะเลือกอะไรเลือกไปเลือกมานะครับ แล้วก็กดอ่ะกดสร้างอย่างเงี้ยครับ นี่คือหลักการง่ายๆในการทำงานครับ โอเคครับ แล้วเรามาดูคำสั่งนะ branch คืออะไรครับอ่ะผมปิดตรงนี้ครับ collection แล้วมากด branch branch คืออะไรครับ branch ก็คือว่าเราสามารถที่จะนะครับ คลิกตรงนี้ครับ มันจะโชว์ branch ใช่ไหมครับ มันคือสาขา เออ branch คือสาขาครับอ่ะกด space bar หนึ่งครั้ง select กดตัวนี้เห็นไหมครับ กด space bar select เข้าใจไหมครับเนี่ย select ปุ๊บย้ายได้ กดตัวนี้ครับ กด space bar select เห็นไหมครับ by default แล้วตั้งต้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมี branch ให้เราเลือก ซึ่ง branch เนี่ยเราสร้างจาก collection มาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนะครับมาใช้คำสั่งครับตรงนี้ครับ เรียกว่าประแจแล้วกันเรียกประแจนะประแจเนี่ยเวลาเรากดตรงไหนก็ตามปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะมีท่ออยู่ มันจะบอกว่าท่อนี้อยู่ตรงไหน เออ ดูดีนะสำหรับโปรแกรมที่ราคาไม่แพงครับ เหมือนโปรแกรม บิม เลยครับเห็นไหมเราเลือกได้ไหมครับ ตรงนี้ครับ ประแจนี่สามารถเลือกได้นะ แล้วก็ประแจสามารถที่จะคลิกที่จุดไหนก็ตามครับ ที่มีวัตถุอยู่ครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ดึงได้ครับ โอ้โห ประแจนี่มันเจ๋งนะ เอา basic ก่อนนะเอา basic ก่อนนะ นี่ครับ กดคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลาก คลิกตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งก่อนนะ คลิกครั้งหนึ่ง แล้วจะจุดครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ดึง จุดไหนดึงได้ก็ดึงได้ครับ คลิก ดึง อ่า บางทีมันดึงไม่ได้นะครับ ต้องดึงตรงนี้ คลิก แล้วก็ดึง อ่า นะครับ ง่ายมากๆเลยนะ เอาละครับ ประแจครับนะ ต่อไปครับ ถ้าเราอยากแก้ไขแนวท่อเนี่ย อย่างเงี้ย มัน มันก็คือการดึงนะ ไอตัวชิ้นงานของเราที่มันแบบว่ามันสร้างแล้วใช่ไหม แต่ถ้าต้องการสร้างแนวท่อใหม่ทำยังไง มีคำสั่งครับ สุดยอดมากครับ ประแจไม่เอานะ ออกคำสั่งต่อไปครับ edit proxy ครับ proxy ก็คือตัวปลอมอะนะครับ เป็นเส้นตรงเฉยๆ วิธีการคือกด edit proxy ครับ จากนั้นครับ เลือกท่อครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ เข้าไปข้างในท่อครับ หนึ่ง สอง ลึกๆ เห็นไหมครับ จากนั้นมาครับ เราสามารถใช้คำสั่งดินสอครับ สร้างท่อได้ครับ เพิ่มเข้าไปครับ อ่ะ จะเป็น สี่สิบห้า องศาก็ได้ครับ เราสามารถทำได้ครับ หรือแม้แต่นะครับ เพิ่มท่อเป็น สี่สิบห้า องศาครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ คลิกออกมาข้างนอกหนึ่งทีครับ ท่อทั้งหมดของเราครับ มันก็จะอัปเดตให้เราออโต้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในครับ ลากเส้นเข้าไปครับ มีวาล์วด้วยครับ อ่านี้ก็ basic ก่อนนะ ให้เราเห็นนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ และก็หมายคือถ้าเรากลับมาที่ประแจครับ กดชิ้นงานครับ เราก็สามารถจะเลื่อนได้เหมือนเดิมครับผม โอ้โห ง่ายมากๆเลยไหมครับว่า easy and fun เลยนะครับ อ่ะ ประแจกับ proxy นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ละเอียดอีกทีให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงครับ ง่ายมากๆครับ ต่อไปครับตรงนี้ครับ เรียกว่า toggle proxy path ครับ กดชิ้นงานปุ๊บกด มันจะบอกความยาวของเส้นให้เราครับ อันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะ ให้เรารู้ diameter ท่อแล้วก็ขนาดความยาวครับ แต่ถ้าไม่ต้องการครับก็ปิดนะครับ กดกดตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ปิดครับ มันก็จะกลับมาตรงนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งอ่าประแจเอาไว้เลื่อนนะครับ edit proxy เอาไว้เปลี่ยนแนว ตานี้เอาไว้ดูความยาวแล้วก็ดูเส้นตรงครับ และต่อไปครับคำสั่งนี้ครับ เรียกว่าดินสอแล้วกันนะ ดินสอทำงานยังไงครับ ถ้าเรากดชิ้นงานก่อนนะ กด select ชิ้นงานก่อนนะครับ แล้วกดดินสอครับ และตอนนี้ครับ เราสามารถที่จะมากดตรงนี้ครับ จุดสีแดงตรงนี้เห็นไหม คลิกดึงครับ ลาก คลิก อ๋อตัวนี้ครับ กดดินสอก่อนนะ ดินสอ คลิกสีแดงครับ ลาก ลาก โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย มันง่ายมากๆเลยครับเห็นไหมเราลากได้เลยครับ ไม่อั้นเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ไปเรื่อยๆครับ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วกด space bar หนึ่งครั้ง ออกมาครับ ก็เสร็จแล้วครับ เรายังสามารถสร้างสามทางได้ด้วยนะดินสอครับ นี่ครับ เข้าใจไหมครับ อ่ามีวาล์วมีวาล์ว คลิก คลิก โอ้โห แจ่มมากๆเลยครับนะวาล์วอีกอันหนึ่งครับ โอเคนะครับ นี่คือดินสอครับ จากนั้นมามียางลบครับ ยางลบนี้ก็เหมือนกันครับ ลบได้ครับ แล้วก็อยากลบครับ นี่ลบ ปึ๊บ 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 เห็นไหมครับ ลบได้ด้วย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย นี่โปรแกรม นี่กับโปรแกรม บิม เลยนะ แบบค่าแพงๆเลยนะเนี่ย นะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่คือเครื่องมือที่มีอยู่ใน branch ครับ ปิด branch ครับ เปิด collection กลับมาตรงนี้ครับ ก็เสร็จละ อ่ะ นี่คือ branch กับ collection ต่างกันยังไงครับ กับคำสั่งทั่วไปตรงนี้นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้รู้แล้วนะว่าหลักการเบื้องต้นเนี่ยมาทำงานยังไง collection กับ branch ครับผม ต่อไปครับ เรามาดูตรงนี้ครับ in model ครับ ถ้ากด in model คราวนี้ครับ จะเห็นนะว่ามันจะมี เห็นไหมครับ library ที่เรามีอยู่ นะหรือ collection ที่เรามีอยู่นะครับ ก็เลือกได้ ตรงนี้ก็คือตัว in model ครับนะ เลือกได้ครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ อ่ะ เราก็ collection ครับ ต่อไปครับ เราเลือกชิ้นงานทั้งหมดตรงนี้ครับ เราสามารถถอดปริมาณวัสดุได้ อันนี้คือภาพรวมก่อนนะ ก่อนจะเราไปสร้างเองนะครับ จะได้เข้าใจหลักการเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าใครดูแล้วยังงงอยู่ไม่เป็นไร อันนี้คือภาพรวมของเครื่องมือทั้งหมดก่อน เดี๋ยวเราจะเจาะทีละอันทีละอันที่ช้า จะรู้เลยว่ามันทำงานง่ายมากๆครับ ใจเย็นๆนะ แต่เราเห็นภาพรวมก่อนถูกไหม เหมือนกับเราทำงานอะไรก็ตามครับ ถ้าเรามองจุดเล็กๆอะครับ นะครับ นะ ก็คือ the closer you look อะครับ the less นะครับ you see ความหมายคือถ้าเราจ้องอะไรมากๆนะครับ บางจุดเข้าไปเนี่ย มันทำให้เรามองเห็นภาพรวมยาก ดังนั้นเองเวลาผมสอนอะไรนะ ผมจะเน้นให้เข้าใจภาพรวมเป็นหลัก ไม่ต้องเครียดนะครับ ให้เข้าใจหลักการนะครับในการทำงาน โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้รู้จัก collection แล้วนะ ก็คือ collection ก็คือไอ้ท่อหรืออะไรต่างๆที่เป็นนะครับ คอนกรีตต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาท่อคอนกรีตท่อ พี วี ซี ท่อเหล็กเนี่ย อันนี้เขาเรียก collection แล้วก็ branch ก็คือสิ่งที่เราสร้างมาแล้วมันก็เป็นสาขา ซึ่งอาจจะมีหลาย branch ก็ได้นะครับ จะมีหนึ่ง branch สอง branch สาม branch สาขา กิ่งก้านท่อขนาดต่างกัน มี reducer ต่อกันก็ได้นะครับ อันนี้คือเรียกว่า branch นะครับ ต่อไปครับถ้าเราเรียก branch นะครับ เลือก branch ต่างๆนะครับ select ครับ ออกคำสั่งบริเวณนี้ครับ เรียกว่า บี โอ คิว report เราจะสามารถจะนะครับ วัดความยาวท่อ และนับ fitting ได้เลยครับ โอ้โห อันนี้มันง่ายมากๆเลยนะครับ และนะครับ เราสามารถคลิกดูได้เลยครับว่าอยู่ตรงไหนครับ อันนี้แจ่มมากนะครับ ผมชอบมากนะนี่ แล้วก็ส่งออกเป็น Excel ได้ด้วยครับ Excel ครับ แล้วเราก็ส่งออกไปเลยครับ บอม นะครับ และตอนนี้ครับ เมื่อเราไปเปิด Excel ครับ เราก็จะได้นะครับ ในส่วนที่เป็นบอมขึ้นมา ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆครับ นะ อ่ะ ไปไหนละ เดี๋ยว อีกทีหนึ่ง นี่ครับ โอ้ Open ครับ ผมเอาไว้ที่ Document นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยครับ และตอนนี้ครับ เราก็จะได้ BOM ออกมาครับ นี่คือ basic นะใครมาถอดมืออีกแล้ว มันเหนื่อยมากๆ เข้าใจไหมครับ โอเค ต่อไปครับ ก็จะมีอะไรอีกมากมายเลย กด Space Bar ก่อนนะ นะครับ กลับมาตรงนี้ ก็ปิดก่อนครับ ปึ๊บ คือถ้าเรากดตรง บี โอ คิว Report แล้วเนี่ย ขึ้นสีแดงเนี่ย ต้องปิดนะครับ จากนั้นมาก็จะมี Add on นะครับ มีโน่นนี่นั่น ลองเล็กกดดูนะ อันนี้เป็นการติดต่อข้อมูลนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็ดูได้นะครับ เอาละ และนี่นะครับ คือเบื้องต้นนะสำหรับ VBO นะครับ Piping Pro เวอร์ชันสาม ว่ามันมีคำสั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนแล้วครับ ทีละคำสั่งครับ เริ่มต้นนะ ง่ายๆก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะเริ่มต้นในการสร้างท่อของเราเองครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นท่อ เอช ดี พี อี นะครับนะ ท่อ เอช ดี พี อี ซึ่งเป็นท่อที่ผมชำนาญครับ เพราะว่าผมใช้งานบ่อย ผมเลยเข้าใจได้ดีนะครับนะ เอาละ ทุกคนลองมาดูวิธีการสร้างนะ สร้างจากศูนย์เลยครับนะทำยังไงครับ